สูตรคำนวณผนังยิปซัม ในการคำนวณหาวัสดุงานผนังยิปซัม เราจะใช้สูตรที่อ้างอิงจากยิปซัมตราช้าง โดยสูตรจะเผื่อความเสียหายให้แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นแค่เพียงการประมาณการ จึงควรไตร่ตรองก่อนนำไปใช้กับหน้างานจริง ต้องคำนวณวัสดุอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ในการติดตั้งผนังยิปซัม จะแบ่งออกเป็น สี่ หมวดหมู่ได้แก่ หนึ่ง แผ่นยิปซัม สอง โครงฝาผนัง สาม สกรูและอุปกรณ์ และ สี่ ปูนฉาบและผ้าฉาบ ตัวอย่างการคำนวณพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร แผ่นยิปซัมตราช้าง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เท่ากับจำนวนแผ่น ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ แผ่น โครงฝาผนังตราช้างตัว ซี ยาว สาม เมตร สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เท่ากับจำนวนโครง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เท่ากับ หกสิบเอ็ด เส้น โครงฝาผนังตราช้างตัว ยู ยาว สาม เมตร สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดสองแปด เท่ากับจำนวนโครง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดสองแปด เท่ากับ ยี่สิบแปด เส้น สกรูยิงโครงคร่าว สิบ มิลลิเมตร ตราช้าง กล่องละ ห้าร้อย ตัว สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า เท่ากับจำนวนกล่อง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองเก้า หรือประมาณ หนึ่ง กล่อง พุกเหล็ก หนึ่งจุดห้า หุ่นตราช้าง สูตรคือ พื้นที่คูณ สองจุดห้าศูนย์ เท่ากับจำนวนพุก ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ สองจุดห้าศูนย์ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ตัว สกรูยิงแผ่นยิปซัมตราช้าง กล่องละ ห้าร้อย ตัว สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ เท่ากับจำนวนกล่อง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ เท่ากับ หกจุดสี่ หรือประมาณ เจ็ด กล่อง ปูนฉาบรอยต่อตราช้าง ถุงละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับจำนวนปูน ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับ สี่ ถุง ผ้าฉาบยิปซัม สามจุดห้า เซนติเมตร ตราช้าง ห่อละ สาม ม้วน สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด เท่ากับจำนวนห่อ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด เท่ากับ สามจุดเจ็ด หรือประมาณ สี่ ห่อ ซื้อวัสดุงานผนังยิปซัมได้ที่ไหน ที่ เฟอร์ริ่งไลน์ เรามี ห้า สาขาให้บริการ และสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ สอบถามเรามาได้เลย โทร ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท เฟอร์ริ่งไลน์ และเว็บไซต์ เฟอร์ริ่งไลน์ ดอท คอม